ก็สวัสดีนะท,ท่านผู้ชมท่านนะาบก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟิลิปเดนสครีมเมอร์นะครับวั Philip, นนี้ก็อยู่กับผมฟิลิปนะฮะแล้วก็เกมทีก่กำลังรับชมนะั่นคือเดดออนไลฟายส์ลาดรามนั่นเองนะฮะเรามาต่อกันจากพาที่แล้วนะฮะโซล่าโซาล่าอยู่ฟ่อา มันตายแล้วโอ้ยไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรทำไมมาชอบเตะตับเ้าวะ Tell me, how are you doing? One more fight, one more, and I'm champion. Good. I always knew you were strong. hiate um, my muscles are actually feeling a little bit tight. Do you think you could help me warm up a bit? Sure. Give me all you got. So Get ready! Fight! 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 Right. Stomi, good luck out there. Thank you. And you too. ฮีตอมีก็น่ารักแต่ชุดชุดนี้ไม่เคยเท่าไหร่อ้าวเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเอาอีกสักอีกสักคนก็ได้นะมะจัลลี่คิดว่ากูเป็นใคร เลื่อนี่มัหาเรื่องเข้าไปเรื่อยวะโอ้โหสุดยอดโอ้โหมัญหาจำนวนไม่ได้หอบได้โอ้ย បច្ចា

wait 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 you can't concentrate during battle you haven't trained hard enough yeah. ยกอย่าบอกนะมายกตากร้อง มสฟันแหละ Eller, ช้ย้ยโอ้ม่ทับอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้อเียเาสัตว์กู Yeah! I mean, oh, um, that go championship's gonna- Alright! Let's do this! Go without. Get ready... Fight! Ah-ah <laughs> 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 <ray>, <laughs> oh. ah <laughs> what <laughs> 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 these fists have never let me down in a fight just one last time. Ah, hit on me. so you're my final opponent. Let's go. Get ready, Get ready. Get ready. Get ready.

ไปเลยไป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  <laughs> <I'm not laughs> ah, hey, Who do you think I am? Who do you think I am? Lee is the champion. Your champion, Chen Lee. Hey, Chen Lee. Let's try that again. คนมาเดตเอาอะไรเพื่อมาสู้กับ <c oughs> โอเคฮายาบุสะใครวะยดเคนะฮะแล้วเรามาได้จะได้เล่นนินจานะฮะคนเป็นนินจานะฮะมาเรามาเราจะมาเล่นกันพาร์ทหน้านะฮะมาเล่นพาร์ทหน้าละกันโอเคนะคะับสำหรับพาร์ทนี้ก็ขอลานะครับไปก่อนขอลาไปก่อนนะครับเออนะครับถึงไงก็ชอบก็กดไลค์ไว้ได้นะฮะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ